สวัสดีครับคนดูทุกท่านนะครับ เดี๋ยว part นี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการเทรดโปเกมอนนะครับ อ่า ผมใช้เป็น Cita Emulator นะครับ ผมก็จะมีตัวแอปหลักแล้วก็เป็นแอปโคนนะครับ ผมจะเข้าแอปโคนก่อนนะครับ ซึ่งเป็นเกม pokemon Alpha Sapphire ที่ผมเล่นไว้นะครับ เข้ามาเลยครับ อ่า เราไปเช็คโปเกมอนกันก่อนนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ อ่า วิธีการนะครับ คือให้เรากดตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปบ้านนะครับ เลื่อนมาที่ Multiplayer นะครับ แล้วก็ใส่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะ ช่องนี้ ช่องนี้ อ่า ใส่ไป อันนี้เป็น ไอ พี ของ Wi-Fi เรานะครับ ก็คือเราจำตัวนี้ไว้ฮะ มัน มันจะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อ่า หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด ถ้าเรากลัวพลาดก็ copy ไว้ก็ได้ครับ กดตกลงนะครับ อ่า นี่คือเข้าห้องแล้วนะครับ ถ้าขึ้นรูปตรงนี้นะครับ นี่นะ รูปตรงนี้นะครับ อันนี้คือเข้าห้องแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ อ่า กดออกนะครับ กดไปอีกอันนึงนะครับ อันนี้ผมจะเข้าเป็น pokemon omega ruby นะครับ ซึ่งผมจะไปเอา จะไปเอาพาวเกียร์มานะครับ อ่า อันนี้มาแล้วนะฮะ ก่อนอื่นก็เช็คโปเกมอนนะครับ อ่า พาวเกียร์อยู่ในทีมนะครับ กดที่รูปบ้านนะครับ Multiplayer กดช่องนี้ครับ อ่า สังเกตนะครับ ไอ พี address นะครับ มันจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เรากดตกลงนะครับ อันนี้คือเข้าห้องเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้กดเป็นหน้าต่างไว้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นหน้าต่างแล้วนะฮะ ก็เข้าอีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเรากดตัวนี้ครับ อ่า จะขึ้นแล้วครับ นี่ครับ นี่คือมีข้อมูลที่เคยเชื่อมหากันแล้วครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ แต่กรณีที่ยังไม่เคยเชื่อมหากันนะ มันต้องรอนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องรอยังไง แต่เดี๋ยวมันจะขึ้นของมันเองครับ อันนี้กดเทรดครับ จะถามว่าเซฟไหม เราก็กดเซฟครับ อาจจะมาเด้งที่อีกตัวหนึ่งนะครับ เช่นกันครับผมอ่า เข้าสู่หน้าการเทรดแล้วนะครับ ต้องใช้เป็น Wi-Fi นะครับ ถ้าใช้เป็นเน็ตจากซิมในในมือถือจากในเครื่องเองนะครับ จะไม่ได้นะครับ ต้องเป็น Wi-Fi หรือจะเป็นอีกเครื่องนึงปล่อย Hotspot มาให้ก็ได้ครับ อ่า นี่นะครับ พาวเกียร์ กดไปเลยครับ มาอีกฟากหนึ่ง ต้องจำเอานะฮะ หรือเราจะขยับดูก็ได้ครับ ขยับดูก็ได้ ไม่มีปัญหา กดเลยฮะ เทรดครับผม speed ต้อง อ่า สเปคเครื่องต้องค่อนข้างดีหน่อยนะครับ เพราะว่าปกติแค่เปิดแอปเดียวก็บางทีก็เล่นร้อนแล้วครับ อันนี้เราเปิดพร้อมกันสองตัวครับ อ่า นี่คือเรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเทรด อืม มิวทู มิวทูดีไหม เอาซีการ์ดไปก่อนครับ เทรดซีการ์ดนะครับ อ่า โอเค ตัวไข่ไป ซีการ์ดครับ ซีการ์ดนี่ผม trade มาจากโปเกมอนภาค Y นะครับ เทรดจากภาค Y มาภาค Omega Ruby นะครับ แล้วอันนี้ผมเทรดมาภาคนี้อีกทีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูมิวทู หินเมกาเอ็ก เดี๋ยวเราเอามิวทูไปด้วยนะครับ เนียบไม่ได้ มันมันช้านิดนึงนะครับ บางทีเครื่องมันประมวลผลไม่ทันนะครับ มิวทูก็คือผมเทรดมาจากภาค Y เหมือนกันนะครับ ซึ่งมิวมิวทูเนี่ยก็คือถ้าภาค Y ก็จะเป็นหิน อ่าหินมิวทูมิวทู Y ครับ X ก็จะเป็นหินหินมิวทู X แต่ว่าภาคของ Omega Ruby และ Alpha Sapphire ครับ มันจะมีหิน หินของเจ้ามิวทูทั้ง X ทั้ง Y ให้เก็บครับผม แต่ไม่มีตัวนะครับ มีแค่หินให้เราเก็บครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไร เหมือนกัน ซึ่งหินของมิวทู X และมิวทู Y นะครับ อ่า ก้อนหนึ่งจะอยู่ตรง ตรงโปเกมอนลีกนะครับ อีกก้อนหนึ่งจะอยู่ตรงข้างบ้าน อ่า ข้างๆโปเกมอนแลบนะครับ เมืองเริ่มต้นของเรา เดี๋ยว part นี้นะครับ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว part หน้าคลิปต่อไปนะครับ เกมอม อ่า เกม pokemon Alpha Sapphire มีทั้ง เพิร์ลเกียร์ แล้วก็เดียก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับกิราติน่ากันนะครับ part นี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ